สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พูดถึงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในวงการบันเทิงนี่มีเยอะนะคะ ทั้งคุณแม่รุ่นใหญ่และคุณแม่รุ่นใหม่ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าพวกเธอมีวิธีการเลี้ยงลูกยังไงกันบ้าง ทุ่มเวลา 24 ชั่วโมงทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่ของลูกชายตัวน้อยน้องแม็กซ์เวลล์มา 1 ปีเต็มแล้วนะคะ อดีตนางแบบสาวซาร่า คาซิงกินี่ ซึ่งเธอบอกว่าไม่เคยท้อหรือน้อยใจที่ต้องเป็นซิงเกิลมัมตั้งแต่อายุแค่ 20 กว่าๆ เพราะรอยยิ้มของลูกก็คือความสุขของเธอ และคิดว่าการมีแม่เพียงคนเดียวก็ไม่ได้ทำให้แม็กซ์เวลล์รู้สึกขาด และยังเปิดโอกาสให้คุณพ่อไมค์ พิรัชต์มาเยี่ยมลูกได้เสมอ
เขามาเยี่ยมเขามาหาหรือถามไถ่อะไรเรื่องลูกเราก็คือเราก็ open ตลอดเนาะเพราะยังไงเขาก็มีสิทธิ์เพราะเขาหนึ่งเขาก็เป็นพ่อของน้องค่ะ
ด้านแอร์โฮสเตสสาวเปรี้ยวพลอย พลอยพรรณที่ระหว่างรอพ่อของลูกปีเตอร์ คอปเดเรนโดมาเคลียร์ปัญหาหัวใจว่าตกลงจะอยู่หรือจะไป เธอก็ทุ่มเวลาทุกนาทีดูแลลูกชายสองคนอย่างดีที่สุดด้วยรอยยิ้มที่มีให้ลูกเสมอ และแม้ว่าจะต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตลอดไป ผู้หญิงคนนี้ก็พร้อมที่จะทำมาหาเลี้ยงลูกด้วยลำแข้งและให้ความอบอุ่นมากที่สุดจนลูกรักไม่รู้สึกมีปมด้อย
โอ้โหนี่ทุกอย่างเนี่ยต้องให้ลูกเลย เราจะหิวให้ลูกทานก่อน เราจะง่วงต้องให้ลูกนอนก่อน คือทุกอย่างต้องให้ลูกแบบ เป็นสิ่งแรกเลยอะค่ะ
ขณะที่ตุ๊ก ชนกวนันท์ที่อยากขาดกับสามีบ๊วย เชษฐวุฒิมา 3 ปีแล้วก็ยังไม่ท้อกับการเดินหน้าทำงานหนัก ทั้งอาชีพดั้งเดิมอย่างงานเดินแบบเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์และงานอีเวนต์รวมทั้งเล่นละคร แถมยังเปิดร้านขนมหวานค่ะ และล่าสุดก็เป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวพ่วงท้ายด้วยทำนาทั้งทำเองและให้เช่า เพื่อหาเงินมาดูแลลูกและเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาในอนาคต
ตัวว่าคุณแม่ทุกคน รู้ตั้งแต่วินาทีที่มีลูกว่าชีวิตที่เหลือของเรามันต้องเพื่อใคร เพราะฉะนั้นนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อเขาอยู่แล้ว มันมีแรงขับเคลื่อนที่ยังมีพลังมากพอมากกว่าจะท้อ แต่ก็จะต้องมีบางวินาทีที่เหนื่อย เหนื่อยก็หยุดแป๊บหนึ่งแล้วเราก็พอเราหายเหนื่อยเราก็ทำต่อ
เช่นเดียวกับทายาทตลกดังบีมวรานิชที่ยืนยันไม่ขอให้พ่อของลูกชายต้องมาเป็นหัวหน้าครอบครัว หลังตัดสินใจเลิกราทางใครทางมัน ทั้งที่รู้ตัวว่าตั้งท้อง เพราะรู้ดีว่าเข้ากันไม่ได้ และเธอก็ก้มหน้าก้มตาทำงานหาเงินเลี้ยงลูก โดยพยายามทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่อย่างดีที่สุด โดยมีคุณแม่และน้องสาวช่วยดูแลและเป็นกำลังใจให้ ฟากคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวรุ่นใหญ่หมูพิมพกาก็บอกว่าคิดไม่ผิดที่กัดฟันส่งเสียลูกชาย นายณภัทรให้เรียนในโรงเรียนนานาชาติตั้งแต่เด็ก แม้บางช่วงจะไม่มีงานไม่มีเงินจนแทบไม่มีเงินติดตัวสักบาท ก็ดิ้นรนหาเงินมาให้ลูกได้เรียน เพราะมองการไกลว่าจะเป็นพื้นฐานอนาคตที่ดีของลูก
เราขอแค่เฮ้ย you รับผิดชอบหน้าที่ของ you ไป you ทำสิ่งที่ you รักให้ดีที่สุด เรียนให้ดีที่สุด นั่นคือสิ่งที่เขาทำให้เราเห็น แล้ววันหนึ่งเขาก็มาบอกเราว่า เขาสามารถประหยัดเงินให้แม่2 ปี ในการเรียนอินเตอร์ แม่ไปลาออกจากโรงเรียนให้หน่อย <laughs> คือแบบว่า คือแล้วเขาจะมา homeschool ที่บ้านเอง พอสอบเทียบได้เสร็จแล้วก็เอ็นเข้ามหาลัย ก็คือปัจจุบันเขาเรียนเร็วกว่าเด็กคนอื่น2 ปี
เราก็ต้องปรบมือให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหล่านี้นะคะ ที่ยืนหยัดเลี้ยงลูกอย่างเข้มแข็ง แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ไปให้ได้นะคะ